ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย
คอนเซปต์ของยำใหญ่ใส่ไอเดีย ในส่วนของไอเดียก็คือการจดบันทึก ประวัติศาสตร์ ส่วนตัว เพื่อให้สามารถนำไป ประยุกต์ใช้ในเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมต่อไป บันทึกเช่นไดอารี คุณค่า ความทรงจำ ประยุกต์ใช้เช่นเตรียมรับมือ แผนป้องกัน และ deadline
การบอกเวลา สำหรับการจดบันทึก ประวัติศาสตร์ส่วนตัว เราอยากจะนำเสนอ วิธีบันทึกเวลา ในรูปแบบของปาจื้อ ซึ่งเป็นระบบเวลาของจีน แบบโบราณ
ปาจื้อ ประกอบด้วย2ส่วนหลัก และ1ส่วนย่อย ส่วนย่อย หรือส่วนเสริมของปาจื้อ จะใช้ในวิชาฮวงจุ้ยและดวงจีน ซึ่งจะอธิบายต่อไป
เมื่อทราบเวลาแล้ว ส่วนสำคัญคือเรื่องราวและเหตุการณ์ โดยมีบุคคลและ สถานที่ เป็นผู้ดำเนินเรื่องราว สิ่งเหล่านี้จะซ่อนอยู่ใน หัวข้อฮวงจุ้ยดาวเหิน หรือผังหลอซูและปาจื้อที่เราสนใจ เมื่อมองในเชิงภาพรวมหรือมหภาค ปาจื้อคือเวลาและ เรื่องราว ดาวเหินคือเวลาและ พื้นที่ เราจะผนวกสองหัวข้อ เข้ามาผูกให้เกิดเรื่องราวที่จะบันทึกต่อไป
เวลาคือจุดร่วมของเรื่องราวหรือเหตุการณ์และพื้นที่ ส่วนที่มาบรรจบกัน คือเวลาในการจดบันทึก เช่นบันทึกทางประวัติศาสตร์นั่นเอง
ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย เครื่องมือสองประเภท คือเครื่องมือวัดปริมาณสำหรับพื้นที่ กับเครื่องมือวัดคุณภาพสำหรับเรื่องราว เครื่องมือสองประเภทคือ 1. เครื่องมือวัดปริมาณสำหรับพื้นที่ แสดงถึงคุณค่าทางกายภาพ เช่นหล่อแก่ เข็มทิศ ไม้บรรทัด 2. เครื่องมือวัดคุณภาพสำหรับเรื่องราว แสดงถึงคุณค่าทางจิตใจ เช่นความสัมพันธ์ในเครือญาติ สุขภาวะทางจิตใจและกายภาพ เรื่องราวของพื้นที่เกิดก่อน ตามหลังด้วยเรื่องราวของบุคคล ทำให้ทฤษฎีทางฮวงจุ้ยเกิดก่อน ทฤษฎีความสัมพันธ์ของมนุษย์ เช่นเราใช้เรื่อง5ฤดูกาล พังเหอถู มาอธิบายเรื่องความแข็งแรงอ่อนแอของดิถีวิชาดวงจีน
อธิบายอย่างง่ายๆก็คือธรรมชาติมาก่อนกำเนิดของมนุษย์ แผนผังเรื่องราวของพื้นที่ แผนผังเรื่องราวของบุคคล ทฤษฎีหรือหลักการที่ใช้ศึกษาโหราศาสตร์จีน 1. หยินหยาง 2. 4 ฤดูกาลบวก1ศูนย์กลาง 3. 24 ทิศทางหรือขุนเขา 4. เบญจธาตุ 3 วงจร 5. ปฏิกิริยาของ10ต้นฟ้า ภาคีพิฆาต 6. ปฏิกิริยาของ12กิ่งดินหรือนักษัตร 6.1 ภาคีไตรภาคี 6.2 3 หมวด5ธาตุ 6.3 ชงเฮงไห่ผัว ลำดับเครื่องมือ ทฤษฎีหรือหลักการฮวงจุ้ย ก่อนหลัง และการแบ่งแยก การใช้งาน อย่างง่าย แผนผังเรื่องราวของพื้นที่จะใช้ทฤษฎีหรือหลักการในข้อ 1. หยินหยาง 2. 4 ฤดูกาลบวก1ศูนย์กลาง 3. 24 ทิศทางหรือขุนเขา และ 4. เบญจธาตุ เป็นหลักการพื้นฐาน
ส่วนแผนผังเรื่องราวของบุคคลจะใช้ทฤษฎีหรือหลักการในข้อ 5. ปฏิกิริยาของ10ต้นฟ้า และ 6. ปฏิกิริยาของ12กิ่งดินหรือนักษัตร เป็นหลักการพื้นฐาน วัฏจักรเกิดดับ12วงจร แบ่งเป็น3ช่วงใหญ่ๆดังนี้ 1. ช่วงวัฏจักรขาขึ้นของสรรพชีวิต 2. ช่วงวัฏจักรขาลงของสรรพชีวิต และ 3. วัฏจักรในส่วนของช่วงวิญญาณนั่นเอง
การนำวัฏจักรเชียงแซหรือวัฏจักรเกิดดับ12วงจร ไปประยุกต์ใช้ วัฏจักรเชียงแซ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจ การเปลี่ยนแปลงของพลังงานในชีวิต การตระหนักถึงช่วงเวลาต่างๆในวัฏจักรนี้ สามารถช่วยให้เราปรับตัว และเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายหรือโอกาสที่อาจเกิดขึ้น
เนื่องจากสังคมเกษตรกรรม ยังมีวิวัฒนาการทางการแพทย์ไม่แพร่หลาย การอธิบาย 12 เชียงแส จึงเน้นการอธิบายให้เข้ากับเรื่องของฤดูกาลของจีน ซึ่งใช้หลักการเบญจธาตุสามวงจร
ดังนั้นการนำวัฏจักรเชียงแซ หรือวัฏจักรเกิดดับ12วงจร ไปประยุกต์ใช้จึงลดเหลือเพียงแค่5วงจรเกิดดับ เพื่อให้เข้ากับหลักการดังกล่าวและผังเหอถูนั่นเอง5วงจรเกิดดับได้แก่อวง เสี่ยง ฮิว ชิว และสี 5 วงจร เกิดดับ ดังกล่าว ใช้สำหรับอธิบาย เรื่องความแข็งแรงและอ่อนแอของดิถีในวิชาดวงจีน ซึ่งจะอธิบายต่อไปในเรื่อง 24 ศาสตร์ฤดูของจีน นั่นเอง
ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย หัวข้อสำคัญที่ใช้ในวิชาดวงจีนหรือปาจื้อ 1. การชั่งน้ำหนักดวงชะตา 2. ปฏิกิริยา10ต้นฟ้ากับชี่ไตรภาคีในปาจื้อ 3. ปฏิกิริยาระหว่าง12กิ่งดินหรือนักษัตร 4. ปฏิกิริยา10ต้นฟ้ากับ12กิ่งดินหรือนักษัตร
หลักการสำคัญในการวิเคราะห์ความแข็งแรงอ่อนแอของดิถี10ต้นฟ้า ในวิชาดวงจีน เบื้องต้น 1. การชั่งน้ำหนักดวงชะตาโดยใช้ฤดูกาลหรือชี่ฤดูเป็นสำคัญ 2. ดวงจีนเปรียบชะตามนุษย์กับการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ ที่ต้องการแสงแดด ความชื้น อุณหภูมิและชัยภูมิที่เหมาะสม 3. ลกซิ้ง หรือรกราก ดวงจีนเปรียบชะตามนุษย์กับการวางฐานราก สำหรับก่อสร้างของอาคารขนาดใหญ่ ที่จำเป็นต้องมีเสาค้ำยันจำนวนมาก ดวงจีนบางครั้งจึงถูกเรียกว่าวิชาสี่เสาแห่งโชคชะตา
4. ปฏิกิริยาระหว่าง12กิ่งดินหรือนักษัตร 4.1 ชงเฮงไห่ผัว 4.2 ภาคีไตรภาคี และ 5. ปฏิกิริยาระหว่าง10ต้นฟ้า ภาคีพิฆาต หัวข้อสำคัญที่ใช้ในวิชาดวงจีน 1. การชั่งน้ำหนักดวงชะตา ข้อมูลจากเรื่อง5วงจร เกิด ดับ กับกฎไตรลักษณ์ แสดงกระแสการเคลื่อนที่ของธาตุหรือสถานะหลักประจำแต่ละฤดูกาล เช่นตัวอย่างจากฤดูกาลธาตุน้ำ เราจะเห็นกระแสการเคลื่อนที่ของสามธาตุ หรือสถานะหลักประจำฤดูกาลธาตุน้ำ คือธาตุทอง ธาตุน้ำและธาตุไม้
ซึ่งแตกต่างจากความสัมพันธ์ในผังเหอถู คือธาตุดิน ธาตุทองและธาตุน้ำ เพราะในวิชาดวงจีน จะใช้ชี่ไตรภาคีในการคำนวณความแข็งแรงอ่อนแอของดิถี10ต้นฟ้านั่นเอง
ชี่สามประเภทตามวิชาสามประสาน ฟ้าคนดินเป็นหนึ่งเดียวได้แก่ 1. ชี่ฟ้าคือ10ต้นฟ้า 2. ชี่ดินเรียกอีกอย่างว่าชี่ฤดู และ 3. ชี่คนเรียกอีกอย่างว่าชี่ไตรภาคี 1. ชี่ฟ้าคือ10ต้นฟ้า
2. ชี่ดินคือจำนวนวันในแต่ละเดือนของชี่ที่เข้ากระทำการใน12นักษัตร เรียกอีกอย่างว่า ชี่ฤดู ซึ่งอธิบายไปบ้างแล้ว
3. ชี่คนคือกิ่งคลังในปาจื้อวิชาดวงจีน เรียกอีกอย่างว่าชี่ไตรภาคี
ตารางการให้คะแนน ความแข็งแรงอ่อนแอของดิถี10ต้นฟ้า มีรายละเอียดเบื้องต้น ดังนี้ 1. ปาจื้อมี8ช่อง บนล่างมีอย่างละ4ช่อง 2. คะแนนเต็ม 9.5 คะแนนจาก8ช่อง
3. ฐานเดือนที่ช่องกิ่งดินในเสาเดือนมีความแข็งแรงมากที่สุด คือให้คะแนนความแข็งแรงเท่ากับ2คะแนน 4. ฐานวันที่ช่องกิ่งดินในเสาวันมีความแข็งแรงรองลงไป คือให้คะแนนความแข็งแรงเท่ากับ 1.5 คะแนน 5. ช่องอื่นใน8ช่องให้คะแนนช่องละ1คะแนน
หลักการเทียบเคียงตารางปาจื้อกับร่างกายมนุษย์ เพศหญิงข้างบนต้นฟ้าคือด้านขวาของร่างกาย ส่วนเพศชายข้างบนต้นฟ้าคือด้านซ้ายของร่างกาย
เราใช้ตารางให้คะแนนความแข็งแรงอ่อนแอของดิถี10ต้นฟ้า เป็นหลักการพื้นฐาน ก่อนที่จะลงรายละเอียดเพื่อการวิเคราะห์ดวงชะตา เช่นความสัมพันธ์ของดิถีกับธาตุอื่นๆในปาจื้อต่อไป หากเรานับคะแนนได้เกิน5คะแนน จะถือว่าดิถีแข็งแรง แต่ถ้าน้อยกว่า5คะแนนจะถือว่าดิถีอ่อนแอ ในรูปดวงมาตรฐาน รูปดวงชะตาในวิชาดวงจีน เบื้องต้นแบ่งได้2แบบคือ 1. รูปดวงมาตรฐาน และ 2. รูปดวงพิเศษ ซึ่งขณะนี้เราจะอธิบายเฉพาะรูปดวงมาตรฐานกันก่อนนะครับ